สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา DIY ใส่พัดลมระบายความร้อนให้กับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ หรือว่าแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ 12 โวลต์แบบตะกั่วกรดนะครับ ก่อนอื่นทำการติดตั้งพัดลม 5 โวลต์ตัวเล็กๆนะครับ ให้ตรงกับตัว MOSFET ที่มี heatsink ระบายความร้อนตัวนี้นะครับ จากนั้นผมจะไล่วัดไฟที่ capacitor นะครับ ว่าจุดไหนจะจ่ายไฟออกมาได้สักประมาณ 5 โวลต์นะครับ จากนั้นผมก็ทำการบัดกรีสายต่อมายังพัดลมนะครับ นี่ครับพัดลมทำงานได้นะครับ จากนั้นผมก็เสริมอีกนิดก็ใส่ไดโอดเข้าไปนะครับ กันกระแสไหลกลับนะครับ แล้วก็ประกอบกล่องกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่งดูพัดลมทำงาน แล้วก็ไม่มีเสียงผิดปกตินะครับ รุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ราคาไม่แพง จึงเพิ่มงบอีกสัก 20-30 บาทในการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนนะครับ เดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ ตัวนี้เวอร์ชันนี้ก็จะมีพัดลมระบายความร้อน สามารถชาร์จได้ยาวๆนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่มีกระแสสูงๆ ซึ่งใช้เวลานานๆนะครับ ก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ